สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รวมถึงการป้องกันและปราบปรามจากทางภาครัฐนะครับ วันนี้รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนั้นพาผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการแก้มลิงกุดระงุมพร้อมอาคารประกอบครับ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างถนนบริเวณนี้นะครับ ทางสำนักงานปปช.พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ทำการลงมาสำรวจ และมาตรวจสอบในกรณีเรื่องดังกล่าวครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามภารกิจของทางปปช.จังหวัดอุบลพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ และผมอยู่กับท่านศรัทธากอบกุลบุญสิริครับ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
พื้นที่ที่เราลงมาดูวันนี้เป็นเรื่องไหนยังไงครับท่าน
อ๋อสำหรับวันนี้นะครับที่พาทางรายการเนี่ยลงมาดูเนี่ย เป็นกรณีที่ว่าเราได้รับแจ้งจากทางศูนย์ CDC นะครับเป็นศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับโดยศูนย์ดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ที่ปปช.ส่วนกลางนะครับเมื่อได้รับข้อมูลนะครับจากทางด้าน
ครับ
โซเชียลต่างๆนะครับหรือสื่อต่างๆเนี่ยก็จะแจ้งมายังพื้นที่นะครับในพื้นที่เนี่ยก็จะรีบลงมานะครับสำหรับกรณีนี้นะครับที่เราพามาดูเนี่ยก็จะเป็นกรณีโครงการก่อสร้างแก้มลิงนะครับพร้อมอาคารประกอบ
ครับ
กุดละงุมนะครับที่ตำบลบุ่งไหมนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยมีประเด็นเข้าไปทางศูนย์ CDC ว่า
ครับ
มีข้อสงสัยนะครับที่ทางประชาชนสงสัยว่าเกี่ยวกับงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยจะ เป็นไปตามมาตรฐานถูกต้องหรือไม่นะครับ
ครับ
เนื่องจากถนนที่ก่อสร้างเนี่ยมีการแตกร้าวชำรุดนะครับเมื่อเราได้รับข้อมูลดังกล่าวจากศูนย์
อื ม
CDC เนี่ยเราก็เลยจัดเจ้าหน้าที่นะครับลงมานะครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อมาประสานงานแล้วก็ดูข้อเท็จจริงในเบื้องต้นครับ
ครับ อืมครับถ้าพูดถึงเรื่องของภูมิศาสตร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับการทำงานของทางปปชเนี่ยมีความซับซ้อนหรือมีความยากง่ายยังไงไหมครับท่าน
ถ้าในแง่ของทางภูมิศาสตร์นะครับมีลักษณะพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับโดยของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับเป็นศูนย์รวมของแม่น้ำทั้งสองสายนะครับทั้งแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลนะครับมีทางเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับทางด้านตอนใต้ของจังหวัดเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นที่ราบสูงนะครับเป็นทิวเขาซึ่งติดกับด้านประเทศกัมพูชาอันนั้นก็เป็นทางลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับแต่ลักษณะของคดีของเคสในการทุจริตนะครับก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ ครับ ครับส่วนใหญ่ในพื้นที่นี่จะเป็นในเรื่องไหนครับท่าน
ในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับของหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ครับ
จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืมก็จะมีหลายเคสหลายคดีดังๆเลยยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหมครับที่เป็นคดีที่เป็นที่จับตามองของประชาชนครับ
ครับสำหรับคดีที่ถ้าเกิดว่าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วทุกคนก็จะรู้จักคดีนี้นะครับก็คือเป็นกรณีกล่าวหาคุณพรชัยโคสุรัตน์นะครับ
ครับ
เมื่อครั้นดำรงตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยทางสำนักงานปปช.จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ได้รับเรื่องนะครับแล้วก็รับดำเนินการในการตรวจสอบและไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยหลายเคสเลยทีเดียวนะครับครับ
ครับซึ่งในเรื่องนี้เราก็จะได้ไปตรวจสอบไปดูด้วยว่ามีกระบวนการมีกลโกงอย่างไรในการที่จะทำในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ได้ไหมครับ
ครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันครับครับ
ครับ
ครับ
อย่างเคสที่วันนี้เราลงพื้นที่มาได้มีการร้องเรียนจากชาวบ้าน ซึ่งผ่านศูนย์ CDC เข้าไปใช่ไหมครับทางปปช.ก็ได้ดำเนินการคือการลงมาตรวจสอบ
ครับ
ในเรื่องนี้ยังไงครับท่านหมายถึงว่าเรามีกระบวนการอย่างไรก่อนไหมครับ
กระบวนเราก็จะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับว่าตรงศูนย์ดังกล่าวเนี่ย
ครับ
เป็นหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบนะครับเนื่องจากเป็นศูนย์ป้องปรามนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับแต่เรารีบลงมาก่อนเพื่อไม่ให้ความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นขยายวงกว้างนะครับเราก็ดูว่าหน่วยงานไหนเนี่ยเป็นหน่วยงานเจ้าของงบประมาณในการรับผิดชอบนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะต้องเชิญเจ้าของพื้นที่นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงอาจจะทางผู้ปกครองท้องที่นะครับแล้วก็ร่วมเข้ามาดูด้วยมาสังเกตการร่วมกันกับเราแล้วก็ ทางด้านหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเมื่ออยู่ในโครงการเนี่ยอาจจะเชิญผู้รับจ้างนะครับซึ่งเรากำลังทำงานอยู่เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพื่อมาหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากันครับ
อืม ครับ อืมครับลักษณะของการก่อสร้างบริเวณนี้พื้นที่นี้ครับหลายๆคนชาวบ้านเขาก็มองว่าเอ๊ะมันอยากให้มาดูหน่อยมีเรื่องของการคอร์รัปชันหรือมีอะไรที่แบบแอบแฝงไปด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้ท่านมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงครับ
สำหรับกรณีที่ แจ้งมานะครับในนี้ก็อยู่ในข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยถือว่าดีนะครับที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความตื่นรู้นะครับว่าร่วมในการตรวจสอบเพราะว่าปปช.เนี่ยมีกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เยอะนะครับน้อยไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงนะครับก็จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลนะครับเครือข่ายจากทางด้านพี่น้องประชาชนที่แจ้งเข้ามา
ครับ ครับ
ดังกล่าวเนี่ยนะครับเพื่อมาเป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะครับในการตรวจสอบนะครับแล้วก็แจ้งเบาะแสเข้ามาซึ่งกรณีเรื่องทำนองตรงเนี้ยของวันนี้ที่เรามาตรวจสอบที่กุดระงุมเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งครับ
ครับ ครับ ในช่องทางในการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะแจ้งเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ไหนยังไงครับท่าน
ก็สามารถนะครับแจ้งได้ที่เว็บไซต์นะครับของทางด้านสำนักงานปปช.นะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อแจ้งเข้ามาในที่เว็บไซต์สำนักงานปปช.เนี่ยก็จะเข้าไปที่ทางศูนย์ CDC นะครับแล้วก็เรื่องก็จะออกมาลักษณะทำนองนี้เหมือนที่วันนี้เรามาตรวจนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับหรือไม่เช่นนั้นนะครับก็การส่งเรื่องร้องเรียนนะครับการแจ้งเบาะแสเนี่ยก็สามารถไปติดต่อได้ที่สำนักงานด้วยเหมือนกันแต่พี่น้องประชาชนอาจจะคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อเขาโดยตรงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกังวลว่าจะมีผลกระทบนะครับหรือเกรงว่าได้รับอันตรายเราก็จะมีระเบียบนะครับของปปช.ที่เกี่ยวกับการคุ้มครองในส่วนตรงนี้ด้วยก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปได้เลยครับก็สามารถดำเนินการตามระเบียบได้ครับ
อืม ครับ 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 แน่นอนเพราะว่าเรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ยพี่น้องอาจจะเห็นประชาชนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันอาจจะมีพิรุธแต่ยังกลัวและกังวลในการที่จะไปแจ้งหรือแจ้งเบาะแสต่างๆกลัวไม่ปลอดภัย
ครับ
จะโดนคุกคามหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งทางปปช.ก็มีระเบียบในการที่จะคุ้มครองพยานหรือต่างๆด้วย
มีครับมีครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงครับท่านเราต้องคุ้มครองยังไงไหมฮะ
ก็ตามระเบียบในการคุ้มครองเนี่ยนะครับเขาจะมีหลักเกณฑ์มีขั้นตอนอยู่นะครับ
ครับ
เมื่อประชาชนแจ้งเบาะแสเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นกังวลนะครับว่านี้ก็อาจจะเขียนห้อยท้ายไว้นะครับว่า
ครับ
ขอได้รับการคุ้มครองนะครับขอรับการคุ้มครองความปลอดภัยนะครับจากทางปปช.นะครับ
อืม ครับ
ปปช.ก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณานะครับว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตรงนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วการทำงานของปปช.เนี่ยเราก็ไม่เคยไปบอกใครนะครับว่าคนนี้คนนี้เป็นคนร้องเรียนมานะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามตั้งคำถามจากเราก็ตามแต่เราก็จะไม่เคยบอกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของความลับในการดำเนินการด้วยนะครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการปกปิดในเบื้องต้นส่วนหนึ่งแล้วนอกจากนี้ครับเรายังมีระเบียบว่าด้วยการคุ้มครองนะครับผู้พยานนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ให้ถ้อยคำกับทางปปช.นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์นะครับในการว่าจะคุ้มครอง
ครับ ครับ อืม ครับ
ได้หรือไม่แค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ ที่กำหนดไว้นะครับก็ได้รับการคุ้มครองแน่นอนครับ
ครับประชาชนนะครับที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีข้อสงสัยหรือมีการแจ้งเบาะแสนะครับสามารถโทรที่สายด่วน1205หรือว่าทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานปปช.
ครับ
นะครับทางปปช.ก็จะเก็บข้อมูลเป็นความลับนะครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความปลอดภัยนะครับคุ้มครองเต็มที่นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านอย่างสูงนะครับที่ให้ข้อมูลขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุวรีอัครพงษ์เดชาโชตินะครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
มาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดของโครงการนี้
ค่ะ
ซึ่งมีการร้องเรียนไปยังศูนย์ CDC
ค่ะ
เราก็ได้ทำการลงมาสำรวจมาดูพื้นที่
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนไปครับเราใช้ระยะเวลานานไหมในการที่จะลงมาดูพื้นที่นี้ครับ
หลังจากที่เราได้รับเรื่องแจ้งเข้ามานะคะ
ครับ
แล้วไม่นานค่ะประมาณ1วันนะคะเราก็พาเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนลงพื้นที่มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ
จากการดำเนินการในครั้งนั้นนะคะซึ่งเดิมทีถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตตามที่ได้มีการแจ้งเบาะแสมาเลยซึ่งเราก็ได้เปิดโอกาสให้
อืมครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเข้ามาชี้แจงว่าประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามประเด็นที่ได้มีการแจ้งเบาะแสมาว่า1 2 3 4เช่นถนนตรงนี้เป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้ไม่นานกับ
ครับ
มีการชำรุดนะคะประกอบกับว่าทางผู้แจ้งเบาะแสได้ให้ข้อมูลว่าเนื่องจากประเด็นหนึ่งก็คือการบีบอัด
อืม ครับ
ของถนนที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ถนนเส้นนี้พังและชำรุดซึ่งปกติแล้วนะคะในการดำเนินงานของสำนักงานปช.เราจะเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงในภารกิจงานที่เขารับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ภายใต้การจับตามองของเครือข่ายภาคประชาชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืม ครับ ซึ่งเพียง1วันเท่านั้นหลังจากที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนเราก็ลงมาดูพื้นที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วลงมาครับประชาชนก็ตั้งคำถามว่าเราลงมาอย่างเดียวมาดูเสร็จปุ๊บถ่ายรูปแล้วกลับไปไม่ได้เกิดการดำเนินการเนี่ยเรา จริงๆแล้วเราทำยังไงครับ
จริงๆแล้วนะคะเราก็จะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งทางสำนักงานปช.ก็จะมีส่วนของการประชาสัมพันธ์หลังจากที่เราลงพื้นที่ไปแล้วพบข้อเท็จจริงยังไงเราก็จะมีการชี้แจงให้กับประชาชนทราบผ่าน
ครับ อืม
การประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ
Facebook นะคะหรือช่องทางต่างๆที่เราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ
อืมครับอย่างเคสนี้ที่เกิดขึ้นก็คือก่อนที่จะเป็นถนนอย่างนี้เคยเป็นถนนที่ลาดยางของอบต.ที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ
คอนกรีต
ใช่ค่ะ
ใช้สัญจรอยู่บริเวณนี้
ใช่ค่ะ
แล้ว เกิดยังไงครับคือสร้างขึ้นมาใหม่เหรอหรือว่าต้องทุบทิ้ง เลยต้องทำให้เกิดการทำถนนตรงนี้ครับ
คือเนื่องจากว่า ภายใต้โครงการรายละเอียดของโครงการนะคะถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นถนนดิน
ครับ
นะคะตามรูปแบบแบบแปลนที่ทางชลประทานได้กำหนดมาเลย
อืม อ๋อครับ
นะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นความต้องการของประชาชนนะคะ feedback กลับมาทางโครงการชลประทานว่าอยากให้ทำถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตให้เหมือนเดิมได้ไหม
อ๋อ
ทางชลประทานก็เลยได้ทำถนนคอนกรีตเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
ประกอบกับว่า ข้อมูลที่จากที่เราพบเห็นนะคะเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้มีรถนะคะ10 ล้อนะคะสัญจรไปมาตลอดเลยในการขนของบรรทุกหนักซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ถนนเส้นนี้ทรุดตัวเร็วมากยิ่งขึ้นและประกอบกับว่าเนื่องจากว่าตามรูปแบบเนี่ยนะคะมันเป็นถนนดินไม่ใช่ถนนคอนกรีต
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะมีส่งผลนะคะว่าในการกดอัดทับนะคะของคอนกรีตเนี่ยอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะทำให้เกิดการแตก
อื ม
พังได้ง่าย
ครับ
ซึ่งจากประเด็นนี้นะคะเราก็ได้ พูดคุยกับทางโครงการชลประทานค่ะว่ายังสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ไหม
ครับ
ซึ่งเท่าที่เราทราบมานะตอนนั้นนะคะยังไม่มีการถ่ายโอนนะคะภารกิจนะคะโครงการดังกล่าวนี้ให้กับทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
อืม ครับ
นะคะ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีการโอน
ยังค่ะยังไม่ได้โอนค่ะส่งมอบ
ครับ อ๋อแล้วปัจจุบันการดำเนินงานของบริเวณจุดนี้ไปถึงไหนแล้วครับขั้นตอนไหนแล้ว
ค่ะ ก็ยังไม่มีการส่งมอบนะคะแต่มีการดำเนินการค่ะก็คือ ทุบนะคะบริเวณที่มีการรอยแตกรอยร้าวแล้วก็มีการปรับสถานที่ บดทับบดอัดดินใหม่นะคะให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับส่วนของ
อืม
ส่วนสูงของบริเวณดินค่ะซึ่งปกติแล้วตามแบบเนี่ยจะต้องสูงกว่านี้ นะคะแต่เนื่องจากว่าถ้าสมมติในช่วงของการก่อสร้างค่ะมันถนนมันลาดชันมากการเดินทางของประชาชนก็จะไม่สะดวกเขาก็เลยขอมันเป็นเงื่อนไขที่มีการพูดคุยกันนะคะในการประชุมนะคะขอปรับลดขนาดลง
ครับ
แล้วก็เพิ่มความหนาของคอนกรีตให้เพิ่มสูงมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับกับปริมาณน้ำหนักของรถบรรทุกที่ผ่านไปมาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นระยะทางก็ไม่ได้ยาวนะครับประมาณสัก300เมตรได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นจุดที่เสียงเล็กๆจากประชาชนนะครับได้มีการร้องเรียนเข้าไปยังศูนย์ CDC ของทางปปชนะครับทางปปชก็ได้ลงมาสำรวจพื้นที่และได้ดำเนินการนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ถนนตรงนี้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แต้มครับตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากศูนย์
ค่ะ
CDC เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
รายละเอียดของจุดนี้เป็นยังไงครับพี่
จุดนี้นะคะก็เป็นเราได้รับเรื่องจากศูนย์ CDC มานะคะแล้วประกอบกับเครือข่ายภาคประชาชนเช่นเดียวกันค่ะรวมถึงสื่อมวลชนในจังหวัดอุบล
ครับ
กำลังจับตามองในประเด็นนี้เนื่องจากว่าแผ่นพื้นดินนะคะมันเกิดการทรุดตัวลง
ครับ
นะคะแล้วก็เกิดความหวาดกลัวค่ะว่าประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจากจุดนี้ซึ่งทางสำนักงานปปช.อุบลค่ะหลังจากที่เราได้รับการแจ้งเบาะแสมาผ่านศูนย์ป้องปรามการทุจริตของสำนักงานปปช.นะคะ
ครับ
เราก็รีบลงพื้นที่มาค่ะแล้วพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าได้มีการดำเนินการความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะเพื่อที่จะลดปัญหาที่จะเกิดผลกระทบกับภาคประชาชนให้มากที่สุดเนี่ยค่ะ
ครับ ผมเพิ่งเห็นว่าได้มีการสร้างเสร็จใหม่ๆเลยและเตรียมเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดการพังสไลด์ลงไป
ค่ะ
หลังจากที่รับเรื่องเรียนครับปปช.เนี่ยลงพื้นที่เลยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็หลังจากที่ได้รับเรื่องนะคะเราก็ลงพื้นที่เลยค่ะโดยเราก็ประสานนะคะตามขั้นตอนคือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่รับผิดชอบในโครงการนี้ซึ่งเบื้องต้นก็เป็นของโครงการของโยธาธิการและผังเมืองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งได้รับงบประมาณมาจากกรมนะคะโดยตรงเลยนะคะซึ่งในวันนั้นนะคะเราก็ได้ลงพื้นที่มานะคะแล้วก็รับทราบปัญหานะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางการแก้ไขของกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
อื ม ครับ
กรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานค่ะเฉพาะกิจนะคะเพื่อที่จะแก้ไขในโครงการนี้โดยตรงค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการแก้ไขหลังจากที่พี่น้องประชาชนนั้นได้มีการแจ้งเบาะแสร้องเรียนผ่านทางปปช.มา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดำเนินการลงมาตรวจสอบ
ใช่ค่ะ
แล้วในจังหวัดอุบลยังมีอีกโครงการหลายๆโครงการไหมครับที่เราลงไปตรวจสอบไปดูครับพี่
มีหลายโครงการค่ะนะคะซึ่งก็มาจากทั้งเครือข่ายชุมชนสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต
ครับ
หรือมาจากทางสื่อโซเชียลต่างๆค่ะซึ่งก็ได้มีการส่งนะคะมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนะคะทางกลุ่มไลน์นะคะทาง Facebook นะคะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของนะคะอำเภอนาตาล
ครับ
นะคะเป็นสถานีสูบน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าค่ะ
อืม
นะคะซึ่งก็มีการแจ้งเบาะแสนะคะผ่านสื่อออนไลน์
ครับ
นะคะแล้วนะคะเมื่อเราได้ข้อมูลค่ะเราก็ประสานไปยังศูนย์ CDC เช่นเดียวกันค่ะในการขออนุญาตลงพื้นที่ในการติดตามเพื่อแก้ไขปัญหาในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่เรานะคะได้รับเรื่องเราก็ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเดิมค่ะ
ครับ
นะคะแล้วภายใต้นะคะการดำเนินงานของเราค่ะหลังจากที่ได้รับเรื่องมาแล้วเนี่ย1วันเราลงพื้นที่ไปนะคะหลังจากลงพื้นที่เสร็จปุ๊บรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในส่วนของภาคประชาชนด้วยทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วก็
อืม ครับ
หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะก็ได้มีการดำเนินการแก้ไขค่ะภายใน1 สัปดาห์ประชาชนก็สามารถใช้น้ำนะคะที่สถานีสูบน้ำได้ปกติเลยค่ะ
ครับ อืม เพียง1สัปดาห์หลังจากที่ได้รับการเรื่องร้องเรียน
1 สัปดาห์ ใช่ค่ะ
เราก็ลงไปตรวจสอบจนสามารถทำแก้ไขเป็นปกติได้
ค่ะ เป็นปกติได้ค่ะ
อืม แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยประชาชนหรือว่าชาวบ้านเองเขาก็ตื่นตัวในเรื่องของการป้องกันการทุจริต ในเรื่องนี้พี่คิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงครับมีการแจ้งเบาะแสของประชาบ้านประชาชน
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากให้ประชาชนนะคะเขารู้สึกว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้ค่ะเป็นของเขาเองนะคะแล้วก็รักษาและหวงแหนนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้เน้นให้เกี่ยวกับว่าประชาชนต้องมาร้องเรียนนะคะเพียงท่านแจ้งเบาะแสนะคะภายใต้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติค่ะทางสำนักงานปปช.ค่ะก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามานะคะช่วยแก้ไขในจุดนี้ถ้าหากพบเห็นประเด็นความเสี่ยงก็จะมีการดำเนินการต่อไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อืม ครับ จริงๆบางทีพี่น้องประชาชนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่า มันจะใช่หน้าที่ของเราไหมในการที่เราจะต้องไปแจ้งปปชมันจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหรือแม้กระทั่งความปลอดภัยของตัวเองด้วย
ค่ะ
ในเรื่องนี้เราจะมีวิธีการยังไงที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นช่วยแจ้งเบาะแสครับ
ในณจุดนี้นะคะเราก็มีเนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเรามีชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะคะซึ่งเบื้องต้นเราก็มีการกระจายไปทั้งหมด
อืม ครับ
25 อำเภอ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเราก็จะผ่านประสานงานผ่านเครือข่ายชมรมสตรองนะคะ
ครับ
จิตพอเพียงต้านทุจริตอำเภอมาจังหวัดจังหวัดก็ประสานมายังสำนักงานปปช.ค่ะ
อืม
กับกลุ่มงานป้องกันการทุจริตค่ะเราก็จะมีการประสานงานร่วมกันนะคะภายใต้กิจกรรมอาจจะเป็นกิจกรรมจับตามองและแจ้งเบาะแสค่ะนะคะอาจจะเป็นการแจ้งผ่านทางกลุ่มไลน์หรือ Facebook นะคะของทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดค่ะซึ่ง
อืม
ทางกลุ่มงานป้องกันก็จะเป็นแอดมินนะคะของสำนักงานนั่นเองค่ะใน Facebook นั้นค่ะ
อืมแสดงว่าพี่ก็จะนั่งคอยสแกนนั่งดูเลยใช่ไหมครับว่า มีเรื่องร้องเรียนอะไรยังไงมาไม่คลาดสายตาแน่นอน
ใช่ค่ะก็จะมีเข้ามาค่ะถ้าหากประเด็นไหนนะคะที่มีข้อเท็จจริงเราสามารถดำเนินการแก้ไขให้ได้เลยเราก็จะเร่งดำเนินการค่ะแล้วนอกจากในส่วนของ Facebook ที่เราเป็นแอดมินนะคะก็จะมีในส่วนของ CDC นะคะซึ่งเป็นศูนย์ป้องปรามการทุจริตนะคะเราก็จะรับเรื่องผ่านช่องทาง LINE ช่องทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืมพี่น้องประชาชนก็สามารถมั่นใจได้ว่าเราจะช่วยกันต่อต้านการทุจริตในพื้นที่ของเราบ้านเมืองอุบลของเราเองไม่ให้เกิดการทุจริตนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้มีปัญหาอื่นๆอะไรไหมครับที่เรายังสามารถติดตามแล้วก็ ประเมินการแก้ไขปัญหาของเราได้ครับ
ค่ะยกตัวอย่างเช่นโครงการขนาดใหญ่นะคะโครงการ
ครับ
แยกดงอู่พึ่งกับวนารมนะคะซึ่งทางชมรมสตองนะคะก็ได้มีการจับตามองค่ะว่าโครงการนี้ค่ะคาดว่าจะมีการดำเนินการแล้วเสร็จทันตามกำหนดระยะเวลาหรือไม่ค่ะซึ่งจากประเด็นนี้นะคะเราก็เห็นว่ามีการขยายเวลาออกไป
อืมครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งทางสำนักงานปปช.ก็ร่วมกับเครือข่ายค่ะชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะลงพื้นที่ไปนะคะในการรับทราบข้อชี้แจงค่ะว่าทำไมการดำเนินการดังกล่าวนี้ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ อื
เกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะจนนำไปสู่กระบวนการค่ะแท็กทีม
ม ครับ
นะคะก็คือการระดมค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนะคะไม่สามารถดำเนินการหน่วยงานเดียวได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือค่ะนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหรือหน่วยงานเจ้าของโครงการนะคะหรือนะคะในส่วนของงบประมาณนะคะ
ครับ อืม ครับ
ลงพื้นที่ค่ะว่าประเด็นที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรและทำอย่างไรนะคะถึงจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาของประชาชนได้
อื
นะคะ
ม
นำไปสู่นะคะการตกลงค่ะว่านะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะจะดำเนินการส่งมอบให้แล้วเสร็จนะคะ
ครับ
ก่อนปีใหม่นะคะเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับซึ่งปัจจุบันนี้วงเวียนตรงแยกดงพึ่งตรงถึงแยกวนารมณ์ก็แล้วเสร็จเรียบร้อย
แล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ครับก็เพราะการดำเนินการตรวจสอบจากพี่น้องประชาชนรวมถึงเครือข่ายของเราเองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กันช่วยจับตามอง
ใช่ค่ะ
จนทำให้งานสามารถเสร็จลุล่วงไป
ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่ได้ฝากถึงเรื่องของการดำเนินการในเชิงรุกของทางปปช.อุบลนิดนึงครับ
ค่ะ ก็การดำเนินการเชิงรุกของเรานะคะซึ่งตอนนี้นะคะทางท่านผู้บริหารนะคะของเรานะคะก็ได้กำชับค่ะในแนวทางการป้องปรามการทุจริตนะคะซึ่งเป็น อีกบทบาทหน้าที่หนึ่งนะคะสำหรับภารกิจงานป้องกันนะคะ ที่จะช่วยยับยั้งนะคะการทุจริตในพื้นที่นะคะให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะลดคดีทุจริตนะคะให้น้อยลงนะคะเกิด
ครับ
การมีส่วนร่วมเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงงบประมาณที่ได้มีการดำเนินการนะคะไม่เกิดการ ใช้จ่ายไปในทางที่ไม่ถูกต้องหรือไม่คุ้มค่า
ครับ
นั่นเองค่ะ
ครับซึ่งปัจจุบันหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะลดการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรอีกทั้งยังมีสายตาพี่น้องประชาชนคอยจับจ้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกที่สำคัญก็คือทางปปช.เอง
ใช่
ก็ทำการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความถูกต้องและชัดเจนตรงไปตรงมาครบถ้วนนะครับวันนี้ในเรื่องของการที่เราลงมาดูพื้นที่รวมถึงทำการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราวันนี้หมดเวลาของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ